สวัสดีครับในคลิปนี้เราจะมาทำการสร้าง widget ที่สามารถลากเลื่อนวางไปยังตำแหน่งต่างๆในหน้าต่าง Windows ได้นะครับ โดยอันดับแรกก็นำเข้า library tkinter import ครับ แล้วก็เราก็สร้างหน้าต่างขึ้นมา แล้วก็ตามด้วย window dot main loop วงเล็บเปิดปิดไว้แบบนี้นะครับ ด้านในตัว Windows หน้าต่าง Windows เราก็จะมาสร้างตัว widget ตัว widget ที่เราจะสร้างนี้ก็จะเป็น label ครับเป็น label ง่ายๆ ก็สร้างตัวแปรครับ label เท่ากับ label ตัว L เป็นตัวใหญ่ แล้วก็วงเล็บเปิดปิด ในวงเล็บก็จะเป็น Windows argument แรกนะครับ แล้วก็เราก็จะกำหนดสีให้มันครับ ก็จะกำหนดเป็นสีแดงโดยใช้ บี จี ตัวย่อนะครับ เป็น background แต่สีแดง จากนั้นก็กำหนดขนาดความกว้างให้มันครับเป็น สิบ แล้วก็ตัวความสูงเป็น ห้า โอเค จากนั้นนะครับเราก็ทำการกำหนดที่ตั้งของตัว label นี้นะครับ เป็น label place นะครับ หรือว่าจะใช้ pack ก็ได้นะครับ แต่นี้ก็คือให้มันไปเริ่มต้นตั้งแต่พิกัดที่ x ศูนย์ แล้วก็ y นะครับเท่ากับ ศูนย์ เหมือนกันนะครับ ทีนี้นะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะมาสร้างตัวการใช้คลิกนะครับ ก็คือการใช้ปุ่มคลิก แล้วก็ตัวฟังก์ชันกันนะครับ โดยก็จะใช้ option ก็คือ label dot bind แบบนี้ เสร็จแล้วในวงเล็บก็จะเป็นการใช้ event นะครับ ตัวแรก argument ตัวแรกก็เป็น event ซึ่งเราจะใช้ double quote แบบนี้ แล้วก็ภายในวงเล็บ ภายในวงเล็บมุมแบบนี้นะครับ แล้วก็จะใช้ตัว bottom ลบหนึ่ง ตัวนี้ก็คือหมายถึงคลิกซ้าย bottom ลบหนึ่งก็คือตัวคลิกซ้าย จากนั้นคอมมาตามด้วยชื่อฟังก์ชันครับ ชื่อฟังก์ชันตัวนี้ผมก็จะให้เป็นชื่อว่า start click start click นะครับ แบบนี้แล้วเราก็จะนำเอาตัว start click เนี่ยนะครับไปสร้างเป็นฟังก์ชันด้านบน ก็ด้านบนนี้ก็จะเป็น def start click ครับวงเล็บภายในวงเล็บนี้ก็จะนำเอาตัว event เข้ามา แล้วก็คอลัมน์ colon แบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็จะกำหนดนะครับตัวแปรมาหนึ่งตัว ชื่อว่า label นะครับ แล้วก็จะมีตัวตัวแปร ตัวแปรตัวนี้ผมจะให้ชื่อเป็น start click x start click x นะครับ เป็นแบบนี้ แล้วก็มีค่าเท่ากับ event x นะครับ ตัวนี้ก็คือเป็นการสร้างจุดจุดตัดจุดคลิกจุดแรกนะครับ เป็นจุดคลิก x ถัดมาก็จะเป็นจุดคลิก y ก็เป็น label start click y ตัวนี้ก็จะเป็น event y ครับ อันนี้ก็คือเป็นจุด start จุดคลิกจุดแรก เมื่อเราได้จุดตัดที่เราเริ่มต้นคลิกนะครับ อันแรกก็คือพิกัด x y เรียบร้อยแล้ว ถัดมาเราก็จะสร้างเป็นฟังก์ชันที่จะทำให้เราลากไอ้ตรงเจ้าตัว label นี้นะครับออกไปครับเราก็จะใช้ option อีก option หนึ่งก็เป็น label dot by ภายในวงเล็บนะครับ ตัวนี้ argument แรกที่เราจะใช้ก็คือวงเล็บมุมเปิดปิด แล้วก็ภายในวงเล็บก็จะเป็น บี หนึ่ง ลบ motion บี หนึ่ง ลบ motion แบบนี้นะครับ ตัวนี้ก็คือการคลิกเมาส์ซ้ายนะครับ บี หนึ่ง ก็คือคลิกเมาส์ซ้าย motion ก็คือการเลื่อนนะครับ เลื่อนตำแหน่งเมาส์นั่นเองนะครับ คอมมานะครับ แล้วก็ตามด้วยฟังก์ชันชื่อว่า final final motion นะครับ ก็คือจุดที่เราลากนะครับพิกัด x y ไปนั่นเองครับ จากนั้นเราก็จะมาสร้างฟังก์ชันอีกฟังก์ชันหนึ่งชื่อว่า final motion ก็ภายในวงเล็บครับ event เหมือนเดิม จากนั้นในตรงนี้ส่วนตรงนี้นะครับ เราจะมากำหนดพิกัด x y ที่เราได้ลากได้ลากมาตั้งแต่เมื่อเรากดกดปุ่มพิกัด x y เนี่ย แล้วก็เราจะลากมาตรงตรง final นะท้ายที่สุดว่ามันจะไปอยู่ตรงพิกัด x y ตรงไหนนะครับกำหนดตัวแปร x นะครับ แล้วก็เป็น label window โฟร์ x ตัวนี้ก็คือพิกัดมุมบนสุดของตัวตัว label นะครับ มุมบนสุดของตัว label พิกัด x ลบด้วยเจ้าตัว label start click x นะครับ แล้วก็ตามด้วยบวก event x นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ x x เนี่ยจะเป็นพิกัดสุดท้ายที่เราจะลากนะครับ พิกัดมุมมุมบนซ้ายสุดท้ายที่ที่เราต้องการลาก label เนี่ยไปอยู่ตำแหน่งนี้นะครับ โดยมันก็เกิดจากการที่เอาตำแหน่งบนสุดนะครับตำแหน่งบนสุดของ x เนี่ยลบด้วยตำแหน่งที่เรากดคลิก start เริ่มต้นครับแล้วก็บวกด้วยจุด x ท้ายสุดที่เราลากไปนะครับบวกด้วยจุด x ท้ายสุดที่เราลากไปนั่นเอง แล้วก็เราก็จะทำเหมือนกันกับพิกัด y ตรงนี้นะครับก็เปลี่ยนเป็น y แล้วก็ label info y ครับ start x y บวก event dot y ครับแบบนี้ก็คือเราจะได้พิกัดท้ายสุดที่เราลากตัวเจ้าตัว label ไปนะครับ สุดท้ายนะครับเราก็จะกำหนดที่ที่อยู่ของมันที่สุดท้ายก็คือ label place ภายในวงเล็บ x เท่ากับ x นะครับ แล้วก็ y เท่ากับ y ก็คือเอาค่า x y ใหม่เนี่ยนะครับมาให้ตัว label เนี่ยอยู่นั่นเอง compile ออกมาดูนะครับ compile ออกมาดูปุ๊บเนี่ยเราก็จะได้ตรงนี้นะครับ ก็คือเมื่อเราคลิกปุ๊บนะครับ แล้วก็ลากไปเนี่ย มันก็จะเป็นพิกัดใหม่ เป็นพิกัดใหม่นั่นเอง ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราต้องการให้มันมี label สอง label ครับสามารถเลื่อนได้ label สอง label ขึ้นไป เราก็สามารถทำได้โดยการสร้าง label ใหม่ขึ้นมา ตรงนี้ผมก็จะสร้าง label ใหม่ขึ้นมาครับ เป็นชื่อว่า label สอง แล้วก็ตัวนี้ก็เปลี่ยนเป็น label สอง play นะครับ แล้ว background ตัวนี้ก็จะเปลี่ยนเป็น blue เป็น blue และก็ในส่วนของฟังก์ชัน option by ตัวนี้ เราก็สร้างขึ้นมาใหม่ แล้วก็กำหนดเป็น label สอง ให้หมด ส่วนในตรงพิกัดแรกเริ่มนะครับที่ label สอง อยู่เนี่ย ผมจะกำหนดตัวนี้ให้เป็น ห้าสิบ แล้วก็ y ห้าสิบ เมื่อลอง compile ดูนะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้ เมื่อเราลากตรง label สีแดงมันก็เลื่อนได้ปกตินะครับ ส่วนถ้าเกิดเราลาก label สีน้ำเงินเนี่ย label สีแดงมันจะเลื่อนแต่ label สีน้ำเงินไม่เลื่อนนะครับ เราจะมาแก้ไขโดยการเพิ่มนะครับ เพิ่มเจ้าตัว widget event widget เข้าไปนะครับ เราก็จะกำหนดตัวแปรชื่อว่า widget ครับมีค่าเท่ากับ event widget แบบนี้นะครับ event widget เข้าไป แล้วก็เราจะเปลี่ยนเจ้าตัว label ทั้งหมดเนี่ยให้เป็น widget ให้หมด ครับให้เป็น widget ให้หมดแบบนี้ แล้วก็ทำเหมือนกันครับในฟังก์ชัน final motion ครับจาก label เนี่ยเราก็จะเปลี่ยนเป็นตัว widget ครับเป็น widget ให้หมด โอเค แล้วก็ลอง compile ใหม่ดูนะครับ มันก็สามารถเลื่อนได้แล้วทั้งทั้งสอง object นะครับ ทั้งสอง label หรือว่าเราจะเพิ่มหลาย label ก็สามารถเลื่อนได้เป็นแบบนี้นะครับ